วันนี้มีโอกาสได้ไปที่เชียงใหม่มานะครับก็เห็นสภาพบ้านเมืองพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ก็ยังคงเผชิญกับปัญหาหมอกควันอยู่แต่ว่าตอนนี้ลดลงไปแล้วส่วนภูพระบาทเองเนี่ยตอนนั้นมีโอกาสได้ขึ้นไปช่วงค่ำคืนด้วยคุณอาริยาสวยงามนะครับประทับใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะในเมื่อเตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลต่างๆครบถ้วนแล้ว
ครับ กลางวันกลางคืนบรรยากาศเนี่ยเป็นคนละรูปแบบกันเลยแล้วก็สวยงามประทับใจแตกต่างกันนะครับ
ค่ะพูดถึงจากประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะกรณีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเฮลิคอปเตอร์2ลำชนกันที่อาร์เจนตินาวันนี้คุณพีรวัตรมีเรื่องความคืบหน้า
ครับ อาร์เจนตินาเขามีคลิปเผยแพร่อย่างเป็นทางการด้วยนะครับนอกจากเรื่องนี้แล้วตอนนี้นักข่าวก็ต้องระมัดระวังนะครับแอฟริกาใต้เนี่ยนักข่าวกำลังจะรายงานสดครับคุณผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายมีคนร้ายเนี่ยบุกปล้นกลางจอเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์เหล่านี้พร้อมๆกันแต่ว่าในช่วงแรกของความเคลื่อนไหวต่างประเทศครับเราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เผยแพร่จากทางการอาร์เจนตินาเฮลิคอปเตอร์2ลำที่ชนกันในครั้งนี้นะครับทำให้นักกีฬาดาวรุ่งของฝรั่งเศสเสียชีวิตถึง3คนติดตามพร้อมกันครับ
ค่ะ
นี่คือภาพวินาทีที่เฮลิคอปเตอร์พร้อมด้วยนักกีฬาโอลิมปิกและทีมงานชาวฝรั่งเศสที่เดินทางไปถ่ายทำรายการเรียลลิตี้โชว์ในอาร์เจนตินา2ลำชนกันกลางอากาศนะครับจนเครื่องตกลงมากระแทกพื้นและระเบิดมีผู้เสียชีวิตรวม10คนวานนี้โดยผู้เสียชีวิตเป็นชาวอาร์เจนตินา2คนชาวฝรั่งเศส8คนไม่มีผู้รอดชีวิตในจำนวนนั้นครับเป็นนักกีฬาดาวรุ่งเหรียญรางวัลโอลิมปิกชาวฝรั่งเศสถึง3คนประกอบด้วยคามิล มุฟฟานักว่ายน้ำโอลิมปิกอายุ25ปีฟอลอง อาร์คโดครับนักแล่นเรืออายุ57ปีและอเล็กซี่ วาสตีนนักมวยสากลสมัครเล่นอายุ28ปีหลังเกิดเหตุนายฟรองซัว โอลองครับผู้นำฝรั่งเศสกล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ล่าสุดทางการอาร์เจนตินานั้นกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับว่าเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์หรือเครื่องยนต์ขัดข้องโดยจะมีทีมสอบสวนจากฝรั่งเศสอีก2คนเข้าร่วมด้วย ด้านตัวแทนของรายการเรียลลิตี้โชว์ ดรอป ระบุว่าทางรายการจะหยุดการออกอากาศหลังจากนี้โดยทางทีมงานและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างก็รู้สึกช็อกและเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับ